มาจ้า สวัสดีค่ะ กินแค่นี้ก็อิ่มละ ชีวิตคนเสริมสวย หิวข้าวจ้า หิวข้าว ข้าวเช้าเด้ค่ะ ข้าวเช้า ข้าวเช้าเด้ค่ะนี่ ชีวิตคนเสริมสวย ข้าวเหนียวทอดเนื้อ แจ่วส้ม แจ่วพริกผง มาเด้อค่ะเด้อ ทุกคนมากินข้าวนำกัน กดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อค่ะเด้อ ชีวิตคนเสริมสวยบางครั้งก็บ่ได้กินข้าว แค่นี้ก็อิ่มเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วล่ะ แค่นี้ก็อิ่ม ข้าวเหนียว 20 บาท กินก็บ่หมด ข้าวเหนียว 20 บาทก็กินแค่ 10 บาท มาค่ะมา ผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวมากินนำกันค่ะ มา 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 หิวข้าวอย่างตาย บางครั้งกินข้าวเช้าจนทุ่มหนึ่ง เป็นบางครั้งบางเวลาค่ะ ก็บ่เสมอไปดอก บางครั้งก็หลาย บางครั้งก็น้อย ชีวิตที่ฮักที่แพง ชีวิตเสริมสวยที่มักแฮง อยากเฮ็ดให้เพิ่นสวย อยากเสริมให้เพิ่นงาม เห็นเพิ่นสวยเพิ่นงามก็ดีใจภูมิใจ นี่ล่ะชีวิตคนเสริมสวย ไผอยากสวยอยากหล่อก็มาเด้อค่ะเด้อ มาหาสาวอุดร ชาแนลเด้อค่ะเด้อ หิวแฮง หิวคัก แต่ก็ต้องได้ถ่ายซะก่อน <laughs> หิวข้าวอย่างวิน แต่ก็ทนได้ ทนได้ค่ะ ทนได้ ชีวิตช่างเสริมสวยนี่ มักแฮง มักคัก จั่งค่อยเฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อ โอ้ย หิวข้าวคัก คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ถึงจะสั้นก็อย่าจ่มเด้อค่ะเด้อ หิวข้าวคัก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิหามาให้เบิ่งใหม่ดอกคลิปก็ดี